มีข้อมูลหนึ่งครับที่เขาบอกไว้ว่าคนรวยส่วนใหญ่รวยได้แค่รุ่นเดียว ฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ แต่ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงจากสหรัฐอเมริกา ประเทศที่ผลิตเศรษฐีใหม่ได้มากที่สุดในโลก กลับมีสถิติที่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของครอบครัวที่ร่ำรวย สูญเสียทรัพย์สินทั้งหมดภายในรุ่นลูก และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ๊งสนิทในรุ่นหลานครับ มันทำลายภาพฝันที่เรามีมาตลอดว่าแค่เราทำงานหนัก รวยให้ได้ลูกหลานก็จะสบาย แต่ความจริงคือ ความรวยอาจจะอยู่กับเราแค่รุ่นเดียว ถ้าเราไม่มีวิธีคิดที่ถูกต้องในการส่งต่อมัน มันมีประโยคนึงครับที่สุดคลาสสิกเลยที่เราจะได้ยินกันก็คือรุ่นแรกสร้าง รุ่นสองใช้ และก็รุ่นสามเจ๊ง บางคนก็นิยามว่ามันคือกฎสามรุ่น แต่ก็มีตระกูลหนึ่งครับในอเมริกาที่ไม่เคยเจ๊งเลย เพราะพวกเขารู้ว่าเงินต้องส่งต่อพร้อมกับวิธีคิด ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี และตระกูลที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือ Rockefeller ครับ ตระกูลที่สร้างอาณาจักร Standard Oil ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ และยังคงรักษาความมั่งคั่งได้ยาวนานถึงเจ็ดรุ่น ผ่านสงคราม เศรษฐกิจพัง วิกฤตโลก เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยคือ วัฒนธรรมในบ้านที่สอนให้เข้าใจเงินก่อนที่จะใช้เงิน ตระกูลที่ไม่ได้สอนให้ลูกแค่ใช้เงิน แต่สอนให้ลูกจัดการเงิน สอนให้แยกเก็บ แยกให้ แยกใช้ ให้รู้จักหาเงินด้วยแรงของตัวเอง แม้จะโตมาในบ้านที่มีพร้อมทุกอย่าง ให้จดบัญชีเอง แม้จะอายุแค่ประถม และให้ตัดสินใจด้วยตัวเองกับทุกบาทในมือ ตั้งแต่ยังเด็ก มันดูเหมือนเรื่องเล็กๆนะครับ แต่มันคือรากฐานความคิดทางการเงินที่แข็งแรงมากๆ จนพวกเขาสามารถรอดพ้นทุกวิกฤต ทั้งสงคราม เศรษฐกิจถดถอย และการเปลี่ยนแปลงของโลก เพราะพวกเขาเชื่อว่าถึงแม้ว่าโลกจะหมุนเร็วไปแค่ไหน แต่พื้นฐานความมั่นคงทางการเงิน มันยังเหมือนเดิมเสมอ ถ้าคุณกำลังทำงานหนัก เพื่อหาเงินให้ครอบครัว ให้ลูกหลานมีอนาคตที่ดีกว่า บทเรียนในตอนนี้คือสิ่งที่คุณควรได้ฟังครับ เพราะแค่หาเงินให้ได้มันไม่พอครับ สิ่งที่สำคัญกว่าคือจะทำยังไงให้ลูกหลานดูแลมันต่อได้ โดยไม่ทำให้มันหายไป และตระกูลที่น่าจะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุด นั่นก็คือ Rockefeller ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีสูตรลับอะไรเลยครับ เขาแค่เริ่มต้นจากค่าขนม ยี่สิบห้า เซนต์ แล้วถามลูกๆว่าเงินก้อนนี้ลูกจะใช้เงินยังไงให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด ถ้าตอบคำถามแบบนั้นได้ คุณก็จะเริ่มส่งต่อความมั่งคั่งให้กับคนในบ้านได้ตั้งแต่วันนี้ โดยไม่ต้องรอให้ตัวเองรวยก่อนครับ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐี แต่นี่คือบทเรียนเรื่องเงินที่คนธรรมดาแบบเราก็เริ่มได้เหมือนกันครับ วันนี้ครับเราจะมาถอดวิธีคิดและคำสอนที่ Rockefeller ใช้ เพื่อถ่ายทอดความมั่งคั่งจากรุ่นสู่รุ่น แบบที่ไม่ต้องรวยเท่าพวกเขา แต่เข้าใจเรื่องเงินในแบบเดียวกันกับเขาครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังข้อหนึ่งกันเลยครับ หนึ่ง เงินต้องถูกจัดการตั้งแต่ตอนยังไม่มีเงิน ใครจะไปคิดครับว่าลูกของคนที่รวยที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา จะได้ค่าขนมแค่ ยี่สิบห้า เซนต์ต่อสัปดาห์ แล้วต้องจดบัญชีรายจ่ายเองทุกบาท แถมยังต้องอธิบายให้พ่อฟังอีกว่าใช้เงินไปกับอะไรบ้าง แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในบ้านของตระกูล Rockefeller ครับ จอห์น ดี Rockefeller จูเนียร์ สอนลูกทั้งหกคนครับ ให้บันทึกทุกบาทที่ใช้ แบ่งเงินก่อนใช้เสมอ และตั้งใจคิดก่อนใช้ทุกครั้ง ไม่ใช่เพราะเขาขี้เหนียวนะครับ แต่เพราะเขาเข้าใจว่าวินัยเรื่องของเงินไม่ได้เริ่มตอนมีเงินครับ แต่มันเริ่มตั้งแต่คุณได้บาทแรกในชีวิต ลูกของตระกูลนี้ไม่ได้โตมาในบ้านที่ให้ใช้เงินตามใจชอบ แต่โตมาในบ้านที่รู้จักคุณค่าของเงินก่อนที่จะมีมันเยอะ Rockefeller จูเนียร์ครับยังเคยให้สัมภาษณ์ว่าเราต้องเรียนรู้การจัดการเงินตอนที่เรายังไม่มีมันมาก เพราะตอนที่มีเงินมาก มันจะจัดการเราถ้าเราไม่จัดการมันเป็น ลองย้อนไปดูชีวิตของเราทุกวันนี้ครับ มีหลายคนที่เงินเดือนขึ้น แต่เก็บเงินไม่อยู่ รายได้มากขึ้น แต่รู้สึกว่าชีวิตก็ยังหมุนเงินไม่ทัน นี่แหละครับ เพราะเราโตมาแบบไม่มีระบบจัดการเงินในหัวมาก่อน หรือถ้าคุณเป็นพ่อเป็นแม่ คุณอาจจะเริ่มจากการให้ลูกบันทึกการใช้เงินแบบง่ายๆครับ ให้เขาได้ตัดสินใจว่าจะใช้หรือจะเก็บ ให้เขาเห็นว่าเงินหมดเร็วแค่ไหน ถ้าไม่ได้วางแผน หรือถ้าคุณอยู่คนเดียวไม่ได้มีครอบครัว คุณเองก็เริ่มต้นจากการจดรายรับรายจ่ายต่างๆง่ายๆครับ หรือจะใช้แอปพลิเคชันฟรีที่มีอยู่มากมายก็ได้เช่นกันครับ เพราะสิ่งที่สำคัญไม่ใช่จำนวนเงินครับ แต่คือนิสัยที่เรามีกับมัน จำไว้ครับว่าการจัดการเงินไม่ใช่เรื่องของคนที่มี มันคือทักษะพื้นฐานของทุกคนที่อยากจะรักษาเงินไว้ให้ได้นาน และ Rockefeller ก็เริ่มสร้างทักษะนั้นจากเงินแค่ ยี่สิบห้า เซนต์เท่านั้น สอง อยากได้มากกว่าคนอื่น ต้องทำมากกว่าที่บ้านให้ เนลสัน ล็อกกี้เฟลเลอร์ครับ หนึ่งในลูกชายของจอห์นดี ล็อกกี้เฟลเลอร์ เคยเล่าไว้ว่าพ่อของเขาให้ค่าขนมแค่สัปดาห์ละ ยี่สิบห้า เซนต์ ถ้าอยากจะได้มากกว่านั้นก็ต้องหาเอง ใช่ครับ หาเอง ทั้งที่เป็นลูกมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก เนลสันเลยเริ่มไปปลูกผัก เลี้ยงกระต่าย และเอาผลผลิตไปขายให้กับแม่บ้านในบ้านของตัวเอง เขาเรียกมันว่าธุรกิจครอบครัวขนาดจิ๋ว แต่นั่นคือบทเรียนที่เขาไม่มีวันลืมเลยครับ จอห์นจูเนียร์เขาไม่เคยใช้เงินเป็นของปลอบใจลูกครับ เขาใช้เงินเป็นเครื่องมือฝึกความรับผิดชอบ และปลูกฝังว่าเงินไม่ได้มาเพราะเราเกิดมาในบ้านที่มี แต่ต้องใช้ความพยายามและความคิดแลกมาเสมอ สิ่งนี้ครับสะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนมากว่า แม้จะเกิดมาในครอบครัวที่เงินไม่ใช่ปัญหา แต่เขาก็ยังเลือกให้ลูกต้องลงแรงเพื่อเงินครับ ฟังดูแล้วอาจจะขัดกับสิ่งที่เราคุ้นชินในสังคมไทยกันนะครับ พอเวลาที่ลูกขอเงินเพิ่ม เราก็มักจะให้ เวลาลูกร้องอยากได้ของ เราก็มักจะซื้อให้ เพราะเราอยากจะให้ลูกได้ในสิ่งที่เราขาด แต่บางครั้งครับ สิ่งที่ลูกขาดจริงๆ อาจจะไม่ใช่แค่ของเล่นหรือของใช้ครับ แต่อาจจะเป็นทักษะการรู้ว่าเงินมาจากไหนมากกว่า สิ่งที่บ้าน Rockefeller ทำครับ ไม่ใช่การหวงเงิน แต่คือการสอนให้เห็นคุณค่าของเงิน ก่อนที่ลูกจะคิดว่าเงินคือสิ่งที่บ้านจะเติมให้อยู่เสมอ นี่แหละครับ คือสิ่งที่บ้าน Rockefeller สอน คือถ้าอยากได้อะไรมากกว่าคนอื่น ก็ต้องลงมือมากกว่าคนอื่น ไม่ใช่แค่การขอครับ แล้วแนวคิดนี้เรามาใช้ได้ยังไง สมมุตินะครับว่าถ้าวันนี้คุณอยากจะซื้อรองเท้าคู่ใหม่ราคา สามพัน บาท แต่คุณรู้ว่าคุณยังไม่ได้มีรายได้เสริมหรือเงินเก็บเลย คุณอาจจะตั้งกฎเงื่อนไขกับตัวเองครับ ว่าฉันจะซื้อสิ่งนี้ได้ ก็ต่อเมื่อฉันหารายได้เพิ่มอีก สามพัน บาทก่อน เช่นทำฟรีแลนซ์เล็กๆ หรือขายของมือสอง มันเหมือนเป็นเกมเล็กๆครับที่คุณเล่นกับตัวเอง เพื่อฝึกให้สมองผูกเงินเข้ากับความพยายามครับ ไม่ใช่ผูกเงินเข้ากับความอยากเฉยๆ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจที่มาของเงินนะครับ ต่อให้มีเงินมากแค่ไหน เราก็จะใช้มันหมดไป เหมือนคนที่ได้รับของฟรี และไม่รู้คุณค่า ตระกูล Rockefeller ครับสอนให้ลูกหาเงินเอง ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีให้ แต่เพราะเขารู้ว่าคนที่หาเงินได้เอง จะไม่มีวันจนครับ สาม ก่อนจะใช้ต้องแบ่งให้เป็น สิ่งหนึ่งที่บ้าน Rockefeller ยึดถือเสมอครับ คือคำว่าเงินไม่ควรเก็บทีหลัง แต่ต้องแบ่งตั้งแต่แรก ตระกูล Rockefeller ครับ ไม่เคยให้ลูกใช้เงินแบบตามใจ แม้จะให้ค่าขนมเพียง ยี่สิบห้า เซนต์ต่อสัปดาห์ เขายังสอนลูกให้แบ่งเงินก่อนจะใช้มันทุกบาททุกสตางค์ครับ กฎเหล็กที่ลูกๆทุกคนต้องทำนะครับ หลังจากได้เงินมาก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เก็บไว้เลยเพื่อการออม สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับ เก็บไว้เลยเพื่อแบ่งบริจาค และที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ได้ตามใจชอบครับ แต่ต้องจดให้ครบครับว่าใช้ไปกับอะไรบ้าง เขาสร้างกฎนี้ขึ้นมาเพราะไม่ใช่จะควบคุมลูกนะครับ แต่มันคือวิธีที่เขาสร้างวัฒนธรรมของคนที่จัดการเงินเป็นตั้งแต่ยังเด็ก ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้ายุคนี้ลูกของคนธรรมดาได้เงินวันละห้าสิบบาท แล้วพ่อแม่บอกให้เก็บเงินห้าบาท แจกอีกห้าบาท เด็กอาจจะงงได้ครับว่าทำไมไม่ให้ใช้หมด แต่บ้าน Rockefeller ครับ รู้ว่านิสัยเรื่องเงินจะเกิดขึ้นตอนที่เรามีเงินน้อย ไม่ใช่ตอนที่เรามีเงินเยอะแล้วค่อยมาเริ่ม เพราะตอนที่เงินเยอะ คุณจะแก้นิสัยเดิมได้ยากกว่าหลายเท่าครับ ทีนี้ลองมองกลับมาที่ชีวิตเราครับ เวลาเราได้เงินเดือน เงินโอน หรือแม้แต่ค่าคอมมิชชั่นหรือโบนัสต่างๆ ส่วนใหญ่เราจะใช้ก่อนใช่ไหมครับ แล้วค่อยมาคิดว่าจะเหลือพอเก็บหรือเปล่า แต่รู้ตัวอีกทีครับ ก็ใช้หมดไปแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เก็บเลย ทีนี้ลองทำกลับกันดูครับ แทนที่คุณจะรอให้เหลือเงินค่อยออม ให้คุณหักเก็บทันทีครับ ตอนที่เงินได้ถูกโอนเข้ามา แล้วค่อยๆใช้ในส่วนที่เหลือจริงๆครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพครับ ถ้าคุณมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คุณอาจจะเริ่มต้นจากการเปิดบัญชีแยกเก็บเลยครับ ทุกครั้งที่มีเงินเดือนเข้าบัญชีหลัก ให้คุณโอน สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าบัญชีทันที โดยไม่ต้องคิดเลยครับว่าจะเหลือพอไหม เพราะการออมคือค่าใช้จ่ายจำเป็น ไม่ใช่ตัวเลือกตอนเหลือครับ หรือถ้าคุณมีลูกและอยากจะปลูกฝังแนวคิดนี้ครับ ลองตั้งกระปุกไว้สามใบในบ้านเลยครับ กระปุกแรกสำหรับออม กระปุกสองสำหรับบริจาคหรือแบ่งปัน และกระปุกสามครับเอาไว้ใช้ และฝึกให้ลูกครับหยอดทุกวัน จะหยอดมากหยอดน้อยก็ได้ครับ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ยอดเงินครับ แต่คือการปลูกฝังนิสัยให้เขาเห็นว่าเงินมีหน้าที่มากกว่าแค่การใช้แล้วหมดไปครับ สิ่งที่ Rockefeller ทำครับ ไม่ใช่แค่สอนให้ลูกใช้เงินอย่างระวังครับ แต่สอนให้จัดการเงินอย่างตั้งใจ ตั้งแต่จำนวนที่ยังเล็กที่สุด พอมีเงินมากขึ้นในอนาคต พวกเขาจะไม่หลงระเริง ไม่ประมาท และก็ไม่หมดตัว เพราะการแบ่งเงินก่อนใช้ คือการแสดงความเคารพต่ออนาคตของเราเอง แทนที่จะปล่อยให้ทุกบาทมันจบลงแค่ในวันนี้ จำไว้ครับว่าคนที่วางแผนกับเงินเพียงไม่กี่บาท จะควบคุมเงินก้อนใหญ่ได้ในวันหนึ่งครับ และนั่นคือเหตุผลที่ตระกูลนี้ยังมั่งคั่ง แม้จะผ่านไปแล้ว เจ็ด รุ่นก็ตาม สี่ บันทึกทุกบาท เพราะคนที่อยากมั่งคั่งต้องจำให้ได้ เด็กทุกคนในบ้าน Rockefeller ครับ ไม่ได้แค่เรียนรู้การแบ่งเงินก่อนใช้ แต่พ่อของเขา จอห์น ดี Rockefeller จูเนียร์ ยังสอนถึงสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ จงจดทุกบาทที่ใช้ แม้จะเป็นเงินไม่กี่สตางค์ก็ตาม อย่างที่บอกครับว่าลูกของเขาได้ค่าขนมเพียง ยี่สิบห้า เซนต์ต่อสัปดาห์ แต่ต้องบันทึกครับว่าวันนี้ใช้ไปกับอะไรบ้าง ใช้ไปเท่าไหร่ และยังเหลืออยู่เท่าไหร่ และเงินที่แบ่งไว้เพื่อออมหรือบริจาคใช้ไปหรือยัง ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆอีกแล้วนะครับ แต่ที่จริงแล้วมันคือการฝึกสมองให้เข้าใจเส้นทางของเงินตั้งแต่ยังเด็กครับ พ่อเขาไม่เคยดุลูกว่าใช้เงินไปกับอะไร แต่ค่อยๆถามครับว่าสิ่งที่ลูกใช้คุ้มค่าหรือเปล่า ถ้าเป็นพ่อจะใช้แบบเดียวกันไหม มันคือการฝึกนิสัยคิดก่อนใช้ครับ โดยที่ไม่ต้องบังคับ และมันก็ได้ผลมากๆจนลูกๆโตมาเป็นคนที่ใช้เงินด้วยเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์ ย้อนมาที่เราครับ ลองถามตัวเองแบบตรงไปตรงมาเลยครับ ว่าคุณรู้ไหมว่าเงินเดือนล่าสุดของคุณหายไปกับอะไรบ้าง หลายคนอาจจะตอบว่าไม่รู้ใช่ไหมครับ เพราะเราไม่เคยจดครับ และเมื่อเราไม่จด เราก็จะไม่เห็นครับ และพอไม่เห็นเราก็ปรับอะไรไม่ได้เลย คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสมุดบัญชีที่จริงจังก็ได้ครับ บางคนอาจจะใช้แอปมือถือง่ายๆ จดทุกเช้าจดทุกเย็น บางคนแค่เปิดโน้ตในเครื่องแล้วก็เขียนว่าวันนี้ใช้ไปกับอะไร หรือจะใช้ Google Sheet ก็ได้ครับ แล้วแต่ความสะดวก ซึ่งมันใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีอยู่แล้วครับ แล้วลองทำต่อเนื่องสัก เจ็ด วันดูครับ คุณจะเริ่มเห็นรูปแบบการเงินของตัวเองครับ ว่ามีรูรั่วอยู่ตรงไหน และอะไรบ้างที่ใช้ไปแล้วไม่คุ้ม หรืออะไรคือค่าใช้จ่ายที่ทำให้คุณภูมิใจ พอคุณเริ่มเห็น คุณก็จะเริ่มควบคุมเงินได้ครับ และถ้าคุณควบคุมเงินได้ คุณก็จะควบคุมอนาคตของตัวเองได้เช่นกันครับ หรือบางคนที่มีลูกแล้วนะครับ คุณไม่ต้องสอนอะไรมากครับ แค่ชวนลูกจดไปด้วยกันครับ ให้ลูกลองเขียนว่าเขาใช้เงินไปกับอะไร แล้วลองถามคำถามเดียวกับ Rockefeller เลยครับ ลูกคิดว่าสิ่งนี้คุ้มค่าไหม บางทีครับคำตอบจากเด็กเนี่ยอาจจะทำให้ผู้ใหญ่อย่างเราครับได้สติได้เหมือนกันครับ และสำหรับใครที่ไม่มีลูกครับ จงจำไว้ครับว่าคุณคือผู้จัดการเงินของตัวเองครับ ไม่มีใครต้องอนุมัติ ไม่มีใครต้องตรวจสอบ ถ้าคุณไม่ทำก็ไม่มีใครทำแทนคุณครับ Rockefeller สอนลูกให้จดทุกบาท เพราะเขารู้ว่าเงินไม่เคยจำว่าเราใช้มันไปกับอะไร แต่มนุษย์ที่อยากมั่งคั่งต้องจำให้ได้และต้องกล้าทบทวน มันไม่เกี่ยวว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ครับ แต่มันเกี่ยวกับว่าคุณเห็นหรือยังว่าคุณใช้เงินไปกับอะไร และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของคนที่จัดการเงินได้ดีทุกคน ไม่ว่าคุณจะมีมากหรือเริ่มจากน้อย แต่ถ้าคุณรู้ที่มาที่ไปของเงิน คุณจะไม่มีวันเสียมันแบบไม่รู้ตัวครับ ห้า การให้คือการฝึกใจไม่ให้จน สิ่งหนึ่งที่ตระกูล Rockefeller ครับเชื่อมาตลอด ไม่ใช่แค่ว่าคนรวยควรจะแบ่งปัน แต่คือการแบ่งปันคือส่วนหนึ่งของการจัดการเงินที่ถูกต้อง จอห์นดี Rockefeller ครับตั้งกฎกับลูกทุกคนว่าไม่ว่าลูกจะได้ค่าขนมเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องถูกแบ่งไปช่วยเหลือคนอื่นเสมอ มันไม่ใช่คำสอนที่สวยหรูเท่านั้นครับ แต่มันเป็นภารกิจที่ลูกๆต้องทำจริงทุกสัปดาห์ ถ้าได้ ยี่สิบห้า เซนต์ก็ต้องมี สองจุดห้า เซนต์ไว้ให้ผู้อื่น จะเป็นมูลนิธิ ช่วยเพื่อน ช่วยโรงเรียน หรือให้กับโบสถ์ก็ได้ แต่มันต้องออกจากใจ ไม่ใช่แค่ทำตามหน้าที่ เนลสัน Rockefeller ครับเคยเล่าว่าตอนเด็กเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้ พ่อเลยพาเขาไปเดินดูคนไร้บ้านในเมือง พาไปดูเด็กที่ไม่มีข้าวกินในศูนย์พักพิง แล้วถามกลับว่า ลูกคิดว่าเราโชคดีไหมที่มีข้าวกินทุกวัน มันไม่ใช่แค่บทเรียนเรื่องความเห็นใจครับ แต่มันเป็นการสอนว่าความมั่งคั่งจะไร้ความหมาย ถ้าไม่ถูกใช้ให้เกิดประโยชน์กับโลกบ้างครับ Rockefeller จูเนียร์ครับไม่ได้สอนให้ลูกแค่เข้าใจการให้ แต่ยังทำให้การให้กลายเป็นนิสัยที่ติดอยู่กับทุกรายได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมลูกหลานในตระกูลนี้จำนวนมาก กลายเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิ กลายเป็นนักพัฒนาเมือง นักสนับสนุนการศึกษา หรือแม้แต่นักการเมืองที่ใช้เงินตระกูลสนับสนุนสังคมแบบจริงจัง เพราะการแบ่งปันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาทำเมื่อมีมาก แต่มันคือสิ่งที่เขาทำตั้งแต่ยังมีน้อย จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิธีคิดเรื่องเงินไปแล้ว ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเราโตมากับบ้านที่บอกเราว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีรายได้เข้ามา ต้องมีส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่ของเรา มันจะเปลี่ยน mindset เรื่องเงินของเราทั้งหมดทันทีครับ และยิ่งคุณมีเงินมากเท่าไหร่ คุณก็จะรู้สึกรับผิดชอบมากขึ้น ไม่ใช่ใช้เยอะขึ้น ในชีวิตจริงครับ คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการบริจาคหลักพัน บางคนอาจจะเริ่มวันละสิบบาท หยอดกระปุกไว้ แล้วนำไปสนับสนุนคนด้อยโอกาส บริจาคตามสถานที่ต่างๆ หรือช่วยเหลือคนประสบภัยต่างๆ ก็ได้ครับ ถึงแม้มันจะไม่เยอะ แต่การที่คุณหักส่วนหนึ่งเพื่อคนอื่น มันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณยังมีเหลือพอที่จะให้ และนั่นแหละครับ คือความรู้สึกของคนมั่งคั่งจริงๆ เหมือนคำพูดหนึ่งครับที่เขาพูดกันว่า คนที่ให้ตอนมีน้อย จะไม่มีวันขาดตอนมีมาก Rockefeller ไม่ได้ร่ำรวยเพราะเขารู้จักแค่หาครับ แต่เขาสอนให้ลูกรู้จักให้ เพราะเขารู้ว่าใจที่รู้จักให้คือหัวใจที่ไม่กลัวจน และหัวใจแบบนี้แหละครับ ที่จะไม่มีวันจนจริงๆ หก สร้างวัฒนธรรมไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน สิ่งหนึ่งที่ทำให้ตระกูล Rockefeller ทำได้เหนือกว่าทุกครอบครัวเศรษฐีในอเมริกา ไม่ใช่แค่การสร้างรายได้ที่มหาศาลครับ แต่คือการสร้างความมั่นคงให้กลายเป็นวัฒนธรรมครอบครัว จอห์น ดี Rockefeller ครับไม่ได้แค่ฝากเงินไว้ในธนาคาร แต่ก็ฝังแนวคิดเรื่องความรับผิดชอบทางการเงิน ลงในตัวลูกหลานทุกคน และแนวคิดนั้นก็ถูกถ่ายทอดต่อเป็นทอดๆจากพ่อสู่ลูก จากลูกสู่หลาน และจากหลานก็จนมาถึงรุ่นที่ เจ็ด เลยครับ ลองคิดดูนะครับว่ามีตระกูลเศรษฐีไม่กี่แห่งบนโลกครับที่สามารถอยู่รอดอย่างมั่นคงได้ยาวนานขนาดนี้ ทั้งๆที่โลกเปลี่ยนไปไม่รู้กี่รอบ เศรษฐกิจถล่มไปไม่รู้กี่ครั้ง แต่สิ่งที่ยังอยู่ก็คือค่านิยมเรื่องเงินในบ้านนี้ ทุกคนในตระกูลครับต้องเข้าใจบทบาทของเงิน เข้าใจว่าสินทรัพย์ไม่ได้มีไว้โอ้อวด แต่มีไว้ทำให้เกิดผลลัพธ์ทั้งกับครอบครัวและก็สังคม Rockefeller ครับจึงไม่ได้แค่ให้เงินลูก แต่ให้หน้าที่ไปพร้อมกันด้วย ว่าเงินทุกบาทที่อยู่ในมือมีเหตุผลของมัน และคนที่ถือเงินนั้นต้องรับผิดชอบต่อมันให้ได้ ทีนี้ลองกลับมาดูที่บ้านเราบ้างครับ บางบ้านมีเงินเก็บเป็นล้าน แต่ลูกโตมาแบบไม่เคยรู้ว่าเงินมาจากไหน ไม่เคยมีบทบาทอะไรกับทรัพย์สินของบ้าน ไม่เคยถูกชวนให้คิดว่าเงินก้อนนี้ควรเอาไปทำอะไรดี สุดท้ายครับบ้านนั้นอาจจะส่งต่อแค่ทรัพย์ แต่ไม่ได้ส่งต่อความเข้าใจ และเมื่อเจอปัญหาหรือวิกฤต ทรัพย์ที่สะสมมาทั้งชีวิตอาจจะหายไปในพริบตาครับ ถ้าเราจะเริ่มสร้างการเงินแบบ Rockefeller ครับ เราไม่จำเป็นต้องรอให้มีทรัพย์สินมากก่อน แค่เริ่มจากการพูดคุยเรื่องเงินในบ้าน ชวนกันตั้งเป้า ตั้งงบ และให้ทุกคนในบ้านครับมีบทบาทในแผนการเงินของครอบครัว บางบ้านเริ่มจากพ่อแม่ที่เปิดใจบอกลูกว่าเงินเดือนเดือนนี้มี สองหมื่น เราจะกันไว้ทำอะไรบ้าง บางบ้านให้ลูกช่วยคิดว่าควรใช้จ่ายตรงไหนก่อน บางบ้านชวนลูกเก็บเงินไปพร้อมกัน แล้วแข่งกันว่าใครเก็บได้มากที่สุดใน สาม เดือน สิ่งเหล่านี้ครับดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆครับ แต่มันคือตัวจุดไฟเล็กๆที่เปลี่ยนบ้านธรรมดาให้กลายเป็นบ้านที่เข้าใจเรื่องเงินร่วมกันได้ครับ และนั่นแหละครับคือคำตอบว่าตระกูล Rockefeller ถึงมั่งคั่งได้ยาวนานถึง เจ็ด รุ่น เพราะเขาไม่ได้ส่งต่อแค่เงินครับ แต่เขาสร้างวัฒนธรรมทางความคิดก่อน แล้วเงินค่อยตามมาทีหลัง จำไว้ครับว่าคนที่ส่งต่อทรัพย์สิน อาจจะทำให้คนรุ่นถัดไปสบาย แต่คนที่ส่งต่อวัฒนธรรม จะทำให้คนรุ่นถัดไปไม่ล้มละลายครับ เจ็ด ทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ต้องคู่กับระบบที่แข็งแรง Rockefeller ครับไม่ได้รอดมา เจ็ด รุ่นเพราะโชคดีนะครับ แต่เพราะพวกเขารู้ว่าเงินเพียงอย่างเดียวเอาไม่อยู่ครับ ต่อให้หาเก่งแค่ไหน ถ้าบ้านไม่มีระบบรองรับที่ดี ความมั่งคั่งก็จะหล่นหายไปในไม่กี่รุ่น นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนตระกูลนี้ถึงมีการวางแผนการเงินแบบมืออาชีพตั้งแต่รุ่นลูก เขาใช้ Family Trust ครับ ตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีใครคิดจะทำ วางโครงสร้างการจัดการทรัพย์สิน มีกติกาว่าใครจะได้อะไรบ้าง ใครมีสิทธิ์ตัดสินใจ รายได้จากทรัพย์สินจะถูกใช้ไปเพื่ออะไรบ้าง ต้องมีเอกสารรายงานผลทุกปี และทุกคนในบ้านต้องเข้าใจว่าทรัพย์สินครอบครัวไม่ใช่ของใครคนเดียว พูดง่ายๆก็คือ Rockefeller ครับ ไม่ได้แค่ทิ้งมรดก แต่ตั้งระบบให้คนรุ่นต่อไปรู้ว่าจะจัดการกับมรดกนี้ยังไง จะใช้มันให้โตต่อได้ยังไง และจะไม่ทำให้มันพังลงด้วยมือใครคนใดคนหนึ่ง พอมองกลับมาที่บ้านเราครับ เราจะพบว่าหลายครอบครัวที่มีบ้าน มีรถ มีที่ดิน มีเงินเก็บ แต่พอพ่อแม่จากไป ลูกหลานทะเลาะกัน เพราะไม่มีใครรู้ว่าควรจะจัดการยังไง ใครควรดูแล ควรขายไหม ควรเก็บไหม ควรแบ่งยังไง หรือใครมีสิทธิ์ตัดสินใจ สุดท้ายสมบัติที่พ่อแม่สร้างมาทั้งชีวิต อาจจะเป็นเหตุให้ครอบครัวต้องแตกแยกก็ได้ เพราะไม่มีระบบที่รองรับความมั่งคั่งนั้นไว้เลย คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องมีมรดกพันล้านแบบ Rockefeller ครับ แต่คุณก็สามารถเริ่มสร้างระบบได้ทันทีครับ ยกตัวอย่างเช่น มีบัญชีรวมของครอบครัวที่ทุกคนช่วยกันดูแล สอง วางแผนทรัพย์สินผ่านการเขียนพินัยกรรม สาม จดบันทึกว่ารายได้จากอสังหาหรือกิจการควรไปใช้กับอะไร สี่ ทำข้อตกลงกันในครอบครัวครับ เรื่องค่าใช้จ่ายของพ่อแม่ยามเกษียณ และ ห้า แค่เริ่มคุยกันว่าหลังจากนี้บ้านเราจะเริ่มวางแผนกันยังไง ทุกอย่างเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเลยครับ แต่สิ่งเล็กๆเหล่านั้น ถ้าทำให้เป็นระบบก็จะสามารถป้องกันปัญหาใหญ่ที่จะตามมาในอนาคตได้ครับ เพราะบ้านที่มั่งคั่งไม่ใช่บ้านที่มีทรัพย์สินมากครับ แต่คือบ้านที่พร้อมจะดูแลทรัพย์สินนั้นไว้ร่วมกันครับ Rockefeller ครับไม่ได้ทำทุกอย่างเองคนเดียว แต่เขาสร้างระบบที่ช่วยให้ทุกคนโตไปพร้อมกัน และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไม ต่อให้เขาไม่อยู่แล้ว ชื่อของเขาก็ยังคงอยู่ในทุกเมือง ทุกมหาลัย ทุกมูลนิธิ และก็ยังคงสร้างผลกระทบดีๆให้กับโลกได้จนถึงทุกวันนี้ครับ ถ้าคุณสร้างได้แค่ทรัพย์สิน วันหนึ่งมันจะหายไปครับ แต่ถ้าคุณสร้างได้ทั้งทรัพย์สินและก็ระบบ รุ่นต่อไปจะต่อยอดมันได้อีกไกลมากกว่าที่คุณเคยทำนั่นเองครับ คนจำนวนมากใช้ทั้งชีวิตในการหาเงินครับ แต่มีน้อยคนที่ใช้ชีวิตกับการสอนวิธีใช้เงินให้กับคนข้างหลัง และหวังว่าลูกจะมีชีวิตที่ดีกว่า เราหวังว่าเราจะสร้างอะไรไว้ให้ แต่ในวันที่เราหายไป คำถามไม่ใช่ว่าเราทิ้งอะไรไว้ให้กับลูกครับ แต่คือลูกพร้อมจะดูแลสิ่งนั้นแค่ไหน ตระกูล Rockefeller ครับอยู่รอดมาได้ถึงเจ็ดรุ่น ไม่ใช่เพราะเขาหาเงินเก่งอย่างเดียวนะครับ แต่เพราะเขารู้ว่าเงินไม่ใช่ปลายทาง เงินคือบทเรียน เงินคือวัฒนธรรม และเงินคือเครื่องมือในการสร้างคน ที่ต้องฝึก ต้องสอน ต้องใส่ลงไปในชีวิตประจำวันทีละนิด เพราะไม่มีใครจัดการเงินได้ดี แค่เพราะเกิดมาในบ้านที่รวย แต่ทุกคนต้องฝึกมันเหมือนเป็นการฝึกเดิน ฝึกพูด และบ้านที่ใส่ใจในเรื่องเงินมากพอครับ จะเป็นบ้านที่แข็งแรงทางความคิด แม้วันที่มีเงินน้อยลงก็ตาม Rockefeller เองก็เริ่มจากแค่ค่าขนม ยี่สิบห้า เซนต์จากคำถามง่ายๆ แค่ถามลูกว่าลูกจะใช้เงินเหรียญนี้ยังไงให้ดีที่สุด นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งที่ไม่หายไปใน สาม รุ่น แต่อยู่ต่อได้ข้ามรุ่นไปถึง สี่ ห้า หก และรุ่นต่อๆไป ถ้าคุณยังไม่มีระบบ วันนี้คือวันที่ดีที่สุดที่จะเริ่ม ถ้าคุณยังไม่เคยสอนลูกเรื่องเงิน วันนี้ก็ยังไม่สายครับ ถ้าคุณอยากจะให้บ้านมั่นคง มันไม่ได้เริ่มจากเงินในบัญชี แต่มันเริ่มจากวิธีคิดเรื่องเงินที่บ้านของคุณใช้กันในทุกวันครับ จำไว้ครับว่าบ้านที่มั่นคงที่สุด ไม่ใช่บ้านที่มีแค่เงินอย่างเดียว แต่คือบ้านที่เข้าใจว่าจะรักษาเงินนั้นไว้ยังไง และสร้างคนรุ่นต่อไปให้คิดเป็น ใช้เป็น และโตได้ด้วยตัวเองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือแนวคิดทางการเงินแบบตระกูล Rockefeller ครับ ที่คุณสามารถเลือกไปปรับใช้กับการเงินของคุณได้เลยนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ได้เข้ามาฟังในวันนี้ครับ และใครที่ชอบข้อไหนเป็นพิเศษ หรืออยากฟังของตระกูลไหนเป็นพิเศษนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เหมือนเดิมครับ เพราะซีรีส์นี้เราจะมาถอดแนวคิดของตระกูลระดับโลกกัน แล้วถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสมองไหลทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok รวมไปถึง Lemon แปด ครับ และถ้าคุณอยากจะเรียนรู้วิชาการทำธุรกิจหรือการพัฒนาตัวเอง ก็สามารถรับชมได้ผ่านทางไลฟ์สดของสมองไหลนะครับ ซึ่งตอนนี้ไลฟ์สดของเราก็จะเป็นรายการล้วงสมองครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ว่าตอนต่อไปใครจะมา หรือถ้าอยากให้ใครมาก็สามารถ request กันมาได้เลย แล้วถ้าใครกลัวจะพลาดไลฟ์สดนะครับ เราก็มีแจ้งเตือนให้ด้วย เพียงแค่ add ไลน์มาที่ แอท สมองไหลนะครับ เราก็จะมีแจ้งเตือนไปให้ทุกไลฟ์เลยครับ สำหรับวันนี้ครับผมเฟยณัฐรุจจากสมองไหล ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ